อาเมนไหมคะ ค่ะให้เราบอกคนข้างๆนะคะว่าเราจะร่วมรับใช้ ให้เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้คนเหล่านั้น
ให้จะไป บอกคนเหล่านั้น
นำเขาเชื่อ
ให้เราบอกว่าเราจะไปบอก
เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราไม่ฝึกที่จะพูดคนก็ไม่มีโอกาสได้ยินจริงไหมครับ งั้นวันนี้เราจึงมาอยู่รวมกันที่นี่เพื่อจะฝึกมีความช่ำชองมากยิ่งขึ้น
พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงตรัสแล้วว่าเมื่อพระองค์ทรงตั้งต้นแล้ว พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จตามแผนการของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เองจะทรงนำการดีนี้ ที่จะเกิดผลเกิดพรอย่างมากมาย
Equipping the Saints เป็น รวบรวมเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของ Equipping the Saints แล้วก็สื่อที่องค์การผลิตพันธกิจที่เราทำแล้วก็ด้านหลังจะเป็นรายชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเขียน
ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ พูดเยอะๆครับพูดเยอะๆพูดเยอะๆครับ
วิญญาณบุกเบิกวิญญาณครับผมกลับไปนั่งนะ ครับหน้าที่ของคริสตจักรก็คือหน้าที่ของคริสตจักรที่เรามาร่วมกันรับใช้ใน
คริสตจักรที่พูดถึงนี้เป็นการที่เราเองหลายจะ ที่เรียกว่าเป็น ความสัมพันธ์ก็ได้นะในการที่จะนำบรรดาผู้คนเหล่านั้นเข้ามาสู่ความรอดไม่ว่า
เพราะว่าเราเชื่อว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลมันยาก ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าของพระเจ้ารับทุกชื่อพระเจ้าและให้คนเหล่านั้นเปิดใจออกในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำของพระเจ้าจะเป็นข่าวประเสริฐไปสู่ใจของคนเหล่านั้นพยายามปลดปล่อยเขาจากวิญญาณชั่วที่คุมขังพระเจ้า30 ครั้งเอาเพิ่มอีกเป็น40 ครั้งเพิ่ม40 ครั้งเอาหนูเร็ว เอาคำถาม ถามว่า แมวกลัวอะไร ขอบคุณครับ
หน้าตาแลดูเด็กใช่ไหม นะครับ ก็การเชื่อพระเจ้านั้นก็ เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ในชีวิตของผมนะครับ
ได้รับการรักษามาระยะเวลาประมาณ6 หรือ 7 เดือน ตัวของข้าพเจ้าก็รู้สึกดีขึ้น ข้าพเจ้ามีกำลังสามารถทำงานได้ตามปกติ แล้วข้าพเจ้าก็มีความคิดว่า อยากจะกลับไปทำงาน
ความบาปพระบิดาครับ ความบาปความบาป
แต่สีแดงคือ
ก็เลยมาสีนี้เลยสีแดง เล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ที่มาาศดีเนี่ยนมัสการดีเดี๋ยวพี่จะพามาโบสถ์นี้แหละเขาบอกที่เนี่ยอบอุ่นอบอุ่น
บรรยาก จะนั่งไหม
เดี๋ยวอยากจะมา
จะนั่งไหมคะ
ไม่ต้องพูด
อยากให้ทำอย่างนี้
แบบนี้เลย
ก็ที่สำคัญก็คือศิษยาภิบาลก็ควรหนุนใจสมาชิกที่จะรู้จักต้อนรับแขกนะครับก็มีการเทศนาในหัวข้อการต้อนรับเพื่อหนุนใจสมาชิกก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้สมาชิกรู้จักต้อนรับกันและกันนะครับ
เปลืองวิชา สุภาพรนะครับ
และทีมงานทุกคนในส่วนงานทุกส่วนในการก้าวไปสู่ความสว่างขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าแม้เขาจะมีจำนวนน้อยแต่เขาสัตย์ซื่อ
1 2 3
เสียงดังๆหน่อย